เหนือผืนดินและต้นไม้ พวกท่านเดินทางด้วยรถกระบะเก่าๆของผู้ใหญ่บ้าน ผ่านเส้นทางลูกรังที่คดเคี้ยวและชื้นแฉะ เสียงล้อบดโคลนดังไปตลอดทาง สองข้างเต็มไปด้วยต้นไม้สูงทึบ และเสียงนกร้องที่ดูคล้ายจะเตือนอะไรบางอย่าง เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านจอดรถหน้าศาลไม้ผุๆข้างทาง เขาบอกให้พวกพระลงมาจุดธูปไหว้ เพราะที่ตรงนี้ไม่ใช่ทุกคนจะผ่านได้ ธนทีแสดงสีหน้าฉงนแต่ก็ทำตาม โดยไม่กล้าถามอะไรมากนัก ขณะยืนไหว้ สามเณรวันชัยแอบหันไปมองด้านหลัง เห็นเงาของบางสิ่งคล้ายเด็กนั่งยองๆ อยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ที่มีผ้าสีแดงผูกไว้หลายชั้น แต่เมื่อกระพริบตา เงานั้นก็หายไป การเดินทางยังดำเนินต่อ ถนนเริ่มแคบลงเรื่อยๆจนในที่สุด รถไม่สามารถไปต่อได้ ทุกคนต้องลงเดินเท้าอีกหลายกิโล ผ่านทางที่เต็มไปด้วยโคลนและกลิ่นอับของใบไม้เน่า ทัพกรเริ่มมีอาการมึนหัวอย่างประหลาด ท่านว่ารู้สึกเหมือนมีใครเดินตามอยู่ตลอด ทั้งที่ไม่มีใครเลย จนกระทั่งแสงแดดเริ่มหมดไป